อะไรครับคุณดูใครมีอะไรครับผมใครมีอะไรครับ เรียบร้อย เคลียร์ เออ เราเอากลับแก๊งก่อน ได้ไป test ระบบ test ต่อ ฮัลโหลสภาสภาผมกลับแก๊งหน่อย
ไปเอา กลับ คนนี้กลับแก๊งอะไรพี่ แอล เค เหรอ
ดัมเบิลเฮดดัมเบิลเฮดดัมเบิลเฮด
DMH DMH
เอ้ยเดี๋ยวมันเท
ถอดหน้ากากหน่อยครับ
เลขไอดีหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ถอดหน้ากากด้วยครับ
รถผมมันโหดมาตั้งแต่แรกเลยครับซูเปอร์
ถอดหน้ากากครับ
โหดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอดีอะไรนะครับ
รถมันโหดอยู่ไอดีผมหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด มันไม่เคยปรับไม่เคยไม่เคย buff อะรถไม่เคย buff เลย
เรียบร้อยครับกลับแล้วเฮเรียบร้อย
โอเคผมครับรถไม่เคยรถไม่เคย buff เลยครับรถซูเปอร์เคย remap มารอบเดียว จะไม่เคยเป็นอย่างนั้น เออโดนนะไม่นะไม่น่าโดนนะ ไม่เคยไปยุ่งกับรถใครเลยรถใครออกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เราไป nerf รถเขาทำไม เซิร์ฟมันอยู่ได้ด้วยผู้เล่นมาเติมเงินให้เราเราไป nerf รถเขาเขาก็ย้ายหนีกันหมดเขาจะมาเล่นประเทศเราทำไมอะ เราตังไหนแดกครับเอาความจริงมาคุยกันดิ เราต้องเลียผู้เล่นเขาเอาใจผู้เล่นเนาะ เขาเหมือนลูกค้าเราอะมาเช่าโรงแรมอะเราจะบริการเขายังไงอะ บริการหมาไม่แดกเขาคงจะใช้บริการโรงแรมมึงอะ เราคิดคิดคิดตามหลักความเป็นจริงน้อง แค่นั้นเนี่ย โอ้ยแกชักพูดไปเรื่อยอะ <laughs> รถผมไม่เคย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 บัฟนะ เชื่อไหมว่า handling อ่ะขั้นต่ำประมาณเกือบปีอ่ะไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลย อย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่าหลง เฮ้ยเล่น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 เกมไม่ได้เล่นเล่นเกมไม่ได้น้อง
เต้น้อง
ฮัลโหลคนคน
วะ จูโดนคนละเอ็ม
อะไรโดนวะ
โดนคนละโดนปรับโดน
กูมาทันนะ
ชื่อสไม่ชื่อ
ปรับคนละ M
stream ไม่ตรงพี่ดูในห้องร้านกาแฟเลย
ไม่ไม่
เดี๋ยวบอยไอ้บัสเตรียมเซฟก่อน ฮัลโหลไอ้บัสไอ้บัสอยู่เปล่าบัส ไอ้บัสไอ้บัส ไอ้บัสไอ้บัสเตรียมเซิร์ฟเลยเตรียมเซิร์ฟเลยจบแล้วจบแล้วกำลัง พาคนในเกมออกมา โรบัสอยู่เปล่าบัส
เปิดแล้ว
เปิดไว้แล้วส่งไอพีมาให้พี่หน่อยส่งไอพีมาให้พี่หน่อย
ได้พี่ นี่ปรับอะไร
ปรับชื่อไม่ตรงอ่ะ
มีแก๊งเรามีแค่นั่นแหละ
ชื่อไม่ตรงหรือแท็กไม่ตรง
อ่าแท็กแท็กไม่ตรงกับบัตรในเมืองนามสกุลอะไรไม่รู้นามสกุลแท็กนามสกุลกับแท็กไม่ตรง
โอ้แม่งเอายับไอ้เหี้ย
ไดไดนอสไดนอสชื่อจริงไดนอสเรียวสับแต่เปลี่ยนเป็นไดนอสอู
โอ้ดีมากต้องผม
เหรอ เดี๋ยวไอ้เหี้ย
งั้นโดนปรับไปแล้วก็ติดไว้นั่นก่อนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเล่นไปเลยทีนี้
บิ๊กบิ๊กบิ๊กโจ๊กเปลี่ยนจากบิ๊กโจ๊กซอยแบทจริงๆต้องใช้บิ๊กบิ๊กโจ๊ก
รถนี้มันโหดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เคยปรับ ไม่เคย buff เลย
ดีวายโดนป่าสำเนียงไม่แจ้ง
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แล้ว
ประกาศแล้วเนี่ยประกาศอีกแล้วเนี่ย รีบไป
เดี๋ยวผมไปไปด้วยก็ได้บอสเพราะน่าจะเป็นเคสผมแหละ
ฟัง
อยู่หน้าตู้ปะ
พี่มา
มีกูไม่เรียน
ไอ้เหี้ยน่าจะเคสใหญ่ว่ะเขาตามแบบ
เออ
เดี๋ยว
ตอนในแก๊งเรามันจะเล่นเปล่าผมไม่รู้
พักอ่ะน่าจะพักหลายอาทิตย์หน่อยก็หาด้านปืนกันได้แล้ว
เอางี้เอางี้อเล็กน้องวันวันนี้ไปกี่โมงน้องชาย
ประมาณเที่ยงเที่ยงคืนพี่
อะไรพาเวอร์ไปกี่โมงพาเวอร์
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
อ่ะเที่ยงคืนนะ มันต้องเริ่มพร้อมกันนะเด็มันมันมีหลายตี้มันต้องเริ่มพร้อมกัน
พี่ยูฟ่า
ใช่เหรอ
เออ
ผู้โหลดคืนแก๊งอะครับพี่
เอาได้พี่งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอประชุมแก๊งเสร็จก่อน
อ่ะได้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 รอรอพร้อมกันเดี๋ยวพี่เคลียร์เซิร์ฟรอเดี๋ยวลบ ลบล้างเซิร์ฟรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟมันเต็มกี่คนวะ
มันอันนี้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 
ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เครื่องเซิร์ฟใหญ่เขาเขา spawn เครื่องมา มันเล่นได้เรื่อยๆอ๋อไม่แตกครับไม่แตกครับ
ๆสรุปยังไงเนี่ยเฮีย เมื่อวานเนี่ยถ้างั้นนะพี่ก๊อฟวันใช่ไหม
ไม่แต่สองหนึ่งเมื่อกี้ไม่ไหวนะไอ้หมู อาสามห้าแบบ ไม่ไหวเลยอ่ะ หนักเลยเว้ยหมูเอ้ย
บอสดูดิบอสเขามาล้ออาสามห้าเราอะ
ฟ้าเดี๋ยวค่อยคุยนะฟ้าเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยครับ
ก็ไม่เป็นไรรถกากกว่าแต่ชนะทำไม
เอาเหรอ
เออ
ครับ
วินอะวินร้อย
วิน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 สกอร์
สุดท้ายใครวิน
วินวินสกอร์น้อยดูดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยเนาะเฮีย ดูฝืดๆนะ
เอ้ยมีเคมโง่
เอ้ย เอ็ม พี เค มีคนล้อไว้ เอ็ม พี เค
ไหน เอ็ม พี เค อะ
เอาไดมอนด์เฮด
เอ็ม พี เค ไหนบ้านไร่เปล่า
เอาที่หักหน้าน้อง
แรงแล้วเดี๋ยวผมดึงไฟล์จากไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟล์ในเครื่องให้ดูเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยว่าไม่ได้แตะ handling มากี่เดือนแล้ว ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกอยู่ป่าวะ ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกมึงเข้าเครื่องเข้าเครื่องหลักไปดูไฟล์รถในไฟล์ Supra แล้ว cap cap มาที่ handling อ่ะ
Handling คันไหนนะ
Handling Supra
Supra
Supra ของกูอ่ะ A แปด A แปดศูนย์อ่ะ มึงโหลดไฟล์มาได้ป่ะเฉพาะไฟล์รถเซิร์ฟมันจะแตกป่ะ
ไม่มันเปิดมันดูได้เลย
ไม่ไม่แล้วถ้าเราขยับไฟล์อ่ะมันจะแตกป่ะเซิร์ฟอ่ะ
ขยับมีสิทธิ์ว่ะคนพันกว่าคน
โหลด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 มาเฉยๆได้ป่ะวะ
โหลดมาเฉยๆได้ไหมโหลดได้ถ้าคันเดียวโหลดได้
เออโหลดโหลดโหลดแค่ของของแฟ้มเอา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 มาแฟ้มเดียวอ่ะเอามาแฟ้มเดียวอ่ะ มันจะไม่แตกใช่ไหมป๊อกคนเป็นพันนะ
ใช่ถ้าถ้าถ้าอันเดียวอ่ะถ้าถ้าคันเดียวเอาเอามา
เออเออเอามาแค่คันเดียวเอามาแค่คันเดียว
นั่นกูหาชื่อรถมึงไม่เจอชื่อเสกอะไรวะ
น่าจะ A แปดสิบป่ะ
ครับว่าไงครับ
โอ้ยสัตว์ชนกูไม่เอาทรงไว้ได้ไอ้เหี้ย
บังบอลสวัสดีครับ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ้ยสวย
พร้อมแล้ว
บางบอลมาบางบอลมารันละอันนี้คืออะไรเนี่ยครับบางบอล
ครับพี่ชาย
แฟชั่นใหม่เหรอครับ
ทะเบียนรถมึงอะไรนะ
อะไรทะเบียนทะเบียนทะเบียน
เนี่ย บนหัวแฟชั่นใหม่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ทะเบียนรถกูซอยแบดซอยแบดซอยแบดอะ S O Y B A D
โอเคโอเค
เจอปะมันไฟล์มันจะชื่อว่าเจสเตอร์ป่ะเจสเตอร์สี่อะไรพี่ป่ะยังยังยังรอประกาศหน้าเฟซเลยเจอป่ะไอ้ป๊อกเจอประมูลอะ
เอ็ม เค โฟร์ ป่ะ
น่าใช่นะ
เอ็ม เค โฟร์ สี่ป่ะนะฮะ
ใช่ป่ะเฮ้ยพ่อมึงดิชนกู
ขอโทษครับพี่บอล
โอ้โหไม่ได้แก้เลยอ่ะก็คือเดือนนี้เดือนเดือนที่สิบใช่ป่ะ
อ่ะเปิดเปิดแชร์แชร์แชร์จอให้คนดูเขาดูหน่อยเขาร้องเขาร้องรถกูไอ้เหี้ยมึงแล้วมึงอธิบายให้เขาดูด้วยว่ารถที่ไม่ได้แก้ handling อ่ะมันเป็นยังไงอธิบายให้เขาดูหน่อยอ่ะอันไหนคือไฟล์ handling
อ่ะอันนี้คือ handling นะครับผมอันนี้ก็คือเนี่ยมันจะมีวันเวลาบอกนะอ่ะถ้าสมมุติผมจะไปแก้สักไฟล์หนึ่งแล้วกันเป็น
มึง
คันโจแล้วกัน
เฮ้ยมึงจะแก้เลยเหรอเซิร์ฟมันจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแค่ลบตัวเดียวแล้วกด save อ่ะแล้ว
อ่ะ
ตอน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 นี้คือแก้แล้วอ่ะแล้วเพิ่มตัว R ไปใหม่แล้วกด save ใหม่
อ่ะแล้วถ้าถ้าสมมติมีคนไปยุ่ง
เห็
นไหมมันจะไม่เพิ่งให้ให้เขาดูก่อนถ้าเกิดว่าไปยุ่งแล้วมันจะกลายเป็นเนี่ย handling รถนะจะกลายเป็นวันที่สองเดือนสิบถูกไหมเวลายี่สิบสองก็คือเวลาตอนเนี้ยเนี่ยถ้ามีแก้เนี่ยอ่ะแล้วไปดู handling Supra หน่อยป๊อกไปดู handling Supra หน่อย Handling Supra เอ็ม เค สี่ เนี่ยอ่ะกดเข้าไปด้วยเปิด handling เขาดูเลย เปิดค่าให้ดูเลย เนี่ย แต่ว่าอย่าไปกด save นะเนี่ยอันนี้คือค่ารถนะเนี่ยเจเตอร์ เอ็ม เค สี่ นะเอาชื่อนี้มาเสกก็เป็น Supra เลยนะอ่ะกากาออกดิกาออกดิกาออกดิ
ไม่มีนะ
แล้วดูแล้วดูวันที่ แก้แก้ไปล่าสุดวันที่เท่าไหร่สิบแปดเดือนสี่ตีสาม
เดือนสี่
ก็คือตอนตอน remap เลย
เดือนที่แล้วอะ
ย้อนย้อนไปดูเลยครับใช่ไปดูสามห้าหน่อยดูสามห้าหน่อย อาสามห้าชักนมอ่ะ
เฮีย
มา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 ดูอาสามห้าชักนมให้หน่อย
ได้ไหมครับ
อีโลจี แอล เค ป่ะ
สองหนึ่งเว้ยสองอุ้ย
แอล เค
อุ้ยสองหนึ่งนะอุ้ย
อ่ะ อีโลจี แอล เค อ่ะสิบแปดเดือนเจ็ด
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวเปิดดูไปนึงเล่นอยู่โอ้โดนสวนอ่ะไหนดูดิอันนี้คือ อาร์ สามห้า โอเคป่ะแก้แก้นิ่งไปล่าสุดเมื่อไหร่
สิบแปดเดือนเจ็ด
วันที่สิบแปดเดือนเจ็ดเวลาแปดโมงยี่สิบสองอันนี้เดือนสิบแก้ handling ไปล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วครับดูได้หมดเลยเซิร์ฟเราอ่ะจริงๆดูได้หมดแหละอ่ะพอพอแล้วปังไม่ต้องพอแล้วไหนเปิดเปิดดู handling ดิเปิดดู handling ดิให้กูอธิบายให้ดูปะเนี่ยเออเปิดดู handling คันเมื่อกี้ดิไอ้คันเมื่อกี้อันนี้เปิดดูดิอันนี้เปิดไฟล์ในเครื่องให้ดูมันมีสักกี่เซิร์ฟมานั่งแงะไฟล์ในเครื่องให้พวกมึงดูวะกูถามหน่อยดิเสียงเซิร์ฟแตกจัดอะกูจะบอกให้นะอ่ะตอนนี้มันมันเซตค่าไว้ยังไงเนี่ยดูดิอันนี้คืออะไรเนี่ย M S Max เนี่ยสองพันห้านี่คือน้ำหนักรถป่ะน้ำหนัก
อ่าถ้าเนี่ยอันนี้คือน้ำหนักรถ
อ่ะเดี๋ยว
คือ
เดี๋ยวมาแงะ handling รถ แอล เค เลยอ่ะเวลาโดน bump เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่สองพันห้าความเร็วต้นต้นอยู่ไหนความเร็วต้นอยู่ไหน
ความเร็วต้อง max
ตรงไหน
เอ็ดสิบสองอ่ะมันเกี่ยว
อ่ะตรงนี้ใช่ป่ะอ่ะ
แต่ไม่ max min
มันมันมันสิบเอ็ดกับสิบสองนะอ่ะแล้วไปดู Supra ดิไปเทียบกับ Supra ดิจำไว้นะจำไว้แค่สามค่านี้ อันนี้คือต้นปลายกับน้ำหนักรถคือสองพันห้านะดูไว้เลยคุณพิสูจน์ได้ทุกอย่างคือผมมาหาแดกกับเซิร์ฟผมไม่มานั่งทำให้ตัวเองเสียชื่อหรอกเซิร์ฟให้รถ
สาม
เซิร์ฟให้รถในในชีวิตจริงผมขับเซิร์ฟแม่งให้บ้านผมผมคงมาทำลายมันอะคนในเซิร์ฟสนับสนุนอะน้ำหนัก Supra คือสองพันสามถูกไหมน้อยกว่า แล้วก็ไอ้นั่นเท่าไหร่ไอ้นั่นอะสิบเอ็ดอะเก้าต้นเก้าปลายสิบสามเห็นไหมของอันนั้นจะเป็นสิบเอ็ดกับสิบสองเห็นไหมต่างกันศูนย์จุดหนึ่งแต่แต่ต้นอะ Supra จะช้ากว่า Supra คือเก้าจุดห้าเจ็ดไอ้ไอ้นั่นมันเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นพวกเนี่ยมันหลาย ๆ อย่างอะเกี่ยวกับการขับคือจริง ๆ ดูได้หมดเลยครับโปร่งใสครับพอพอแล้วป๊อกเราเล่น power เออดูดูดูได้หมดครับ ไม่ไม่ไม่ปิดบังครับ ไม่ไม่มีเหตุผลต้องปิดบังแล้ว แงะดูได้เลย จะดูอะไรโมเดลอัปเดต handling ตัวเลขก็ดูได้คนเอาคนปรับรถเป็นมานั่งดูก็ได้ แบบไอ้พวกที่ทำเกี่ยวกับรถอะเซิร์ฟอื่นอะนั่งดูเลย คาใจดูได้หมด ไม่เคย buff รถตัวเองหรอกไอ้เหี้ยเพอร์เจอร์ ถ้าไม่ใช่คอมผมขับเนี่ย หรือคอมคนแรงๆขับอย่างเงี้ยไม่ตัน อาร์ สามห้าผมก็ขับวิ่งตันเหมือนกันนั่นแหละ อาร์ สามห้า ตันจบแล้ว ฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ให้คิดนะ ผมไม่ได้ด่าใครแต่ว่าผมให้ดูเฉยๆว่าเซิร์ฟเราโปร่งใสครับโปร่งใสจริงไม่ ไม่ต้องห่วงสงสัยเรื่องอะไรก็ถามได้ตลอดแหละเฮียเช็คให้ได้ดูได้หมดเลยเปิด เปิดให้ดูกันจะจะณหน้า stream เลยครับ ไม่มีการแบบว่า โอ้ย ไม่ให้ดูหรอกอุ้ยมีลับลมคมใน ผมมั่นใจว่าใน FiveM เอาเซิร์ฟ top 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 สิบน่ะ มีไม่กี่เซิร์ฟที่ใจกล้าเปิดอกให้คุณดู แบบยัน handling รถของเจ้าของประเทศอะไรอย่างเงี้ยแม่ง ก็ก็ก็ลองคิดเอาดูนะครับ ใช่ สงสัยเรื่องอะไรอะไรเราเรายินดีให้ดูได้หมด ไม่มีอะไรปิดบัง อย่างที่ผมบอกครับซัมเมอร์นะวันไหนที่เซิร์ฟมีปัญหาก็ ไม่มีใครมาขายได้หรอก เพราะเราเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วแอดมินคนไหนออกไปก็ ก็มามาด่ามาขายเราไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเราเราไม่เคยปิดบัง หลังบ้านคุยกันยังไงเนี่ยหน้ากล้องผมก็เปิดเสียงให้ฟังอยู่ตลอดไม่เคยมานั่งปิดเสียงหลังบ้านนะ โอเคเนาะ ธนาคารโอเค รถผมไม่ได้แก้มาเจ็ดเดือนแล้วอะคิดดูเอาเดี๋ยว
วันที่
เฮ้ยธนาคารเล่นป่ะน้อง
สิบสอง อะไรนะ
ธนาคารเล่นป่ะตรงไหน
ครับเล่น
ตรงไหนธนาคารตรงไหน
ธนาคารไม่เล่นดิธนาคารเล่นก็เหี้ยแล้วพี่เจอพ่อมันอะเจออย่างอื่น
เอาไม่เล่นเหรอ
แต่ว่าเหี้ยเกือบชนะที่ไม่ได้สักนิดเดียว
ไม่เล่นใช่ป่ะธนาคารไม่เล่นใช่ป่ะ
แล้วธนาคาร
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โอเคโอเค
แต่ airdrop เล่นปะอดัมที่อยากให้เล่นนะ airdrop บางบอลว่าไงครับอยากเล่นไหม
อ๋อเฮียติโดนปรับสิบเท่าครับ ใช้บั๊กกล่องซ่อมไปสามกล่อง ก็เท่ากับโดนสามโดนปรับสามสิบกล่องครับ คิดดูเด็กกล่องละสี่แสนน่ะ มันก็มูลค่าก็ยี่สิบล้านอ่ะ
เหมือนไม่ใส่อ่ะแม่งแม่ง burn อ่ะไอ้เหี้ยนาโนอ่ะกูมีของเซ็ตอ่ะแม่ง burn แบบหมดภายในสิบวิอ่ะ
ผมขับคันไหนวิ่งตันหมดแหละผมบอกให้
เราเจอทีมเล็กหรือเค ดีสักแก๊งนึงไหม